สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวานเจ้าเก่านะครับ ก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่ผมเป็นโควิดมานะก่อนหน้านี้ใครหลายๆคนอาจจะทราบจาก TikTok หรือไม่รู้มันเป็น TikTok ได้ไงก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้เล่น TikTok นะฮะแล้วก็ผมจะแจ้งข่าวส่วนใหญ่ผมจะแจ้งข่าวหน้าเฟซผมแล้วก็ในชุมชน YouTube นะครับว่าผมติดโควิด ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะประมาณวันที่11นะ8 9เนื่องจากว่าผมติดโควิดจากพ่อผมนะฮะผมติดรู้สึกว่า จะมีอาการตั้งแต่วันที่8นะฮะวันที่8 ใช่วันที่8วันอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมไปตรวจจริงๆเนี่ย วันที่11นะครับผมนะผมตรวจจริงๆว่าผมเป็นโควิดวันที่11 10 10 11ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เจอจริงๆนะครับ แต่ ในโควิดครั้งนี้มันทำให้ผม เสียพ่อไปนะครับผมเพราะว่า พ่อผมเสียจากโควิดเหตุการณ์โควิดเนี้ยวันที่12สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะเนื่องจากว่า เชื้อโควิดลงปอดพ่อผมแล้วก็พ่อผมฟอกตรงฟอกไตอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งจะบอกว่าขนาดผมเนี่ยดูแลตัวเองขนาด อยู่ในห้องผมนะประมาณ20กว่าชั่วโมง23ชั่วโมงผมแทบจะไม่ออกไปไหนเลยนะผมยังติดโควิดได้นะเนื่องจากว่าพ่อผมเข้าไปฟอกไต นะครับผมน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักฟอกไตคืออะไรน้องก็ไปหาข้อมูลเอานะครับผมการฟอกไตคือการรักษา อะไรอย่างหนึ่งของคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังนะครับคราวนี้พ่อผมไปติด โควิดจากที่สถานที่ฟอกไตนะครับเสร็จแล้วก็มาติดจากที่บ้านนะครับผมก็ ไม่อยากจะโทษพ่อผมนะเพราะว่าเขาไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันแย่มากนะครับการติดโควิดนะฮะ เอาละ พูดถึงเรื่องการติดโควิดแล้วอาการของผมเป็นยังไงของผมอาการช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมเป็นนะครับก็มันเหมือนคนไม่สบายนะครับมีไข้ตัวร้อนนะฮะ มีน้ำมูกนะครับ แต่ของผมอ่ะมันเริ่มหนักตรงที่ผมเริ่ม หายใจไม่ออก หายใจลำบาก เดินเหนื่อย พูดเหนื่อย แค่เดินไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำผมอยู่แค่นี้ใกล้ๆเนี่ย ประมาณ5เมตรเอ้ยไม่ประมาณ 2-3 ประมาณ 4-5 ก้าว ผมยังเหนื่อยอ่ะ ผมรู้สึกหอบผมรู้สึกเฮ้ยผมเป็นอะไรวะ ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องซื้อ ขอเครื่องวัดชีพจรจากปลายนิ้วจากเพื่อนมา เสร็จปุ๊บมาวัดปุ๊บเฮ้ย ค่าออกซิเจนผมต่ำเอาแล้ว ผมติดคือแล้วคราวนี้ตอนนี้ผมได้รับการยืนยันแล้วผมเป็นโควิด ผมก็เอาชิบหายแล้วเกิด ออกซิเจนต่ำเนี่ยแสดงว่าเชื้อลงปอด ออกซิเจนผมต่ำเหลือประมาณ93 94อย่างเงี้ยคือตอนนี้คือเริ่มต่ำแล้ว มันต้องนอนคว่ำหรืออะไรเงี้ยมันถึงจะดีขึ้นใช่ไหมผมก็เลย ติดต่อคนรู้จัก ขอ ถังออกซิเจนมานู่นนี่นั่น ซึ่งผมคิดว่า ตอนแรกอ่ะผมนึกว่าผมจะสามารถรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านได้เป็น Home Isolation นะฮะซึ่ง ไม่ไหว มันไม่ไหวครับของผมมันไม่ไหวเนื่องจากว่ามันต้อง มันลงปอดนะฮะผมฉีดวัคซีนแล้วนะผมมีวัคซีนซีโนแวคอยู่ในตัว2เข็ม นะครับ มันก็อาจจะช่วยได้หน่อยนึงนะฮะ ดีกว่าไม่มีนะมันเขาเรียกว่ากันตายนะฮะกันตายจริงๆแต่ไม่กันติดนะครับนะฮะส่วนใหญ่วัคซีนก็เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า ตัวอื่นๆพวก แอสตรา ไฟเซอร์อะไรพวกนั้นน่ะ มันกันได้ดีกว่ากันตายได้ดีกว่านี้ครับมันกันการกระจายด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยดีกว่า แต่ว่าฮะผมเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเนื่องจากผมเป็นคนกลุ่ม7โรคกลุ่มเสี่ยงนะครับเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดโรคอ้วนนะฮะคุยกับเพื่อนหลายๆคนนะตอนแรกก็คุยกับปงคุยกับแป้งอะไรเงี้ยคุยกับแป้งคุยกับพวกป๊อปว่าเฮ้ยทำยังไงดี ก็น่าจะรักษาตัวที่บ้านได้นะแต่ แล้วแป้งก็ช่วยฮะนะส่ง ของกินมาให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกะแบบว่าอยู่เลยอยู่บนห้องเลย14วันน่าจะหาย สุดท้าย ไม่ไหวครับ ทางโรงพยาบาลที่ผมไปตรวจมาเนี่ยเขาส่งยาฟาวิพิราเวียมาแล้วนะฮะเป็นยา ต้านไวรัสลงปอดอะไรอักเสบในปอดอะไรพวกเนี้ยนะ เสร็จแล้วก็ ไม่ไหวอยู่ดีผมก็เลย อยากได้เตียงโรงพยาบาลอยากได้เตียงอะไรที่มันมีคนคอยดูแลผมอะไรเงี้ยอยากได้ถังออกซิเจนอะไรเงี้ย ก็เลยโพสต์หน้าเฟซไปนะ เพราะคนหลายคนแชร์มากขอบคุณมากเลยผมก็จะขอบคุณทุกๆคนด้วยนะฮะที่ช่วยแชร์ช่วยโพสต์ช่วยคอมเมนต์อะไรของผมนะในวันนั้นนะครับ สุดท้ายก็มีแท็กไปหาคุณกันบะหมี่จอมพลังนะครับผมซึ่งเขาก็ช่วยผมเรื่องการ หาเตียงได้ที่บุษราคัม เราพูดถึงเรื่องบุษราคัมก่อนนะฮะก็ขอบคุณคุณกันมากๆที่ ธุระจัดหาให้เรื่องเตียงครับขอบคุณมากๆเลยครับตอนออกมาคุณกันก็บอกว่าสามารถช่วยได้นะพาส่งกลับมาบ้านได้แต่ผมเกรงใจนะฮะผมก็เลยกลับเองนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องบุษราคัมนะที่ผมไปกันหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเตียงสนามเป็นยังไงบ้างพี่ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง อย่างว่าฮะเตียงสนามบุษราคัม มันเป็นเตียงกระดาษ เป็นเตียงกระดาษ ที่ผมว่าแข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะ เตียงกระดาษแข็งแรงระดับหนึ่งถ้าเกิดไม่เปียก ไม่เอามือไปต่อยไม่อะไรแบบนี้มันสามารถนอนได้ยาวๆ ผมนอนได้9วันไม่เป็นอะไรเลยนะครับแต่บางคนอาจจะ อย่างว่าฮะมัน เตียงที่บุษราคัมเนี่ยจะ มีโซนหลายๆโซน โซนผู้ป่วยสีเขียวก็คือคนเป็นโควิดแต่ไม่ลงปอดไม่เป็นอะไรมากครับช่วยเหลือตัวเองได้สบายเลยนะฮะมีแค่อาการโควิดเบื้องต้นนะฮะ มีไข้อะไรพวกนี้ฮะแต่ไม่ลงปอดสามารถเดินได้ทำข้าวกินข้าว อาบน้ำดูแลตัวเองได้จนกว่าจะหายจนกว่าจะไม่มีเชื้ออันนี้มีโซนนี้อยู่ โซนต่อไปโซนสีเหลืองคือของผม ซึ่งผมตอนแรกไปเขาส่งผมไปอยู่โซนสีเขียวซึ่งผมต้องการถังออกซิเจนผมเกือบแบบ แม่วันแรกนี่เกือบตายเลยแต่ว่าพอวันต่อมาเขาก็เปลี่ยนให้ไปอยู่โซนสีเหลืองนะครับโซนสีเหลืองนี้ก็ มันจะเขาเรียกว่า โซนนี้จะมีผู้ป่วย กลางถึงหนัก นะฮะเนื่องจากว่า ต้องการออกซิเจน นะฮะแล้วก็ บางคนดูแลตัวเองไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันลงปอด แล้วมันเหนื่อยมากแล้วห้องน้ำมันไกลแบบเป็นร้อยเมตรอะนะห้องน้ำประมาณ100 เมตรได้ นะฮะเดินแบบโอ้โหเดินผมเดินวันแรกที่ผมไปอ่ะ จะบอกผมยอมรับจากความจริงนะผมไม่ได้อาบน้ำ3 วันที่บุษราคัมอ่ะวันแรก3 วันแรกเลยที่ผมไม่ไปเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆมันลุกไปอาบน้ำไม่ได้นะฮะแต่แค่เข้าห้องน้ำอ่ะผมก็เข้าได้แต่ว่าถามว่ากลิ่นเหม็นไหมไม่เหม็นเนื่องจากว่าที่บุษราคัมเนี่ย ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยครับ เขาเปิดแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วการดูแลตัวเองของที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับก็ที่บุษราคัมเนี่ย ในโซนสีเหลืองนะ ในโซนสีเหลืองเขาจะมี เขาเรียกว่า หัวหน้าหมู่บ้าน <laughs> หัวหน้าหมู่หัวหน้าโซนอะไรเงี้ยเขาจะคอย ดูแลเราสำหรับเขาเป็นคนป่วยคนนึงกันแหละฮะที่แข็งแรงกว่าเรานะเขาอาการดีขึ้นกว่าเราเขาจะ รับหา ของกินมาปุ๊บเนี่ย เขาจะมาส่งตามจุดๆนะเขาก็จะไปเอาของกินมาให้เรา มาส่งให้เรานะฮะแล้วก็วัดความดันเบา วัด ไข้วัดออกซิเจนให้เราแล้วก็ส่งให้ทางหมอนะฮะ ช่วยกัน ประมาณนั้นฮะก็หัวหน้าหมู่บ้านกันประมาณนี้ พอหลังจากผมแข็งแรงผมก็ไปช่วยเขาเหมือนกันแหละครับนะห้องน้ำที่บุษราคัมเป็นยังไงครับ ใครหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่ Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยขนาด มีงานอีเวนต์อะไรเนี่ยห้องน้ำมันยังเต็ม ยังเละขนาดนู้นขนาดนี้จะบอกว่าอันนี้เละกว่า มันจะมีโซนที่เละและโซนที่ไม่เละนะครับเนื่องจากว่า ห้องน้ำอ่ะ มันมีคนมากหน้าหลายตามาใช้ นะฮะร้อยพ่อพันแม่ครับบางคนใช้ห้องน้ำชักโครกไม่เป็น นะเอากระดาษทิชชู่ ทิ้งลงในชักโครกแล้วกดอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ตันเละนะฮะบางคนกินยาแล้วยามันขับถ่าย บางคนยังไม่ถึงห้องน้ำเลยมันยังไม่ถึงเข้าประตูห้องน้ำอ่ะมันเละลาดไปแล้วอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ ซึ่งมัน ห้องน้ำมันเป็นแบบอะไรที่แบบถ้าคุณเจอโซนที่ดี มันก็ดีไปแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยได้ถ่าย เนื่องจากว่าระบบเผาผลาญหรือระบบย่อยของผมเนี่ยตอนนั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็ได้แค่ ไปฉี่เดียว ขี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะฮะนานๆทีขี้ทีหนึ่งเนื่องจากว่า แต่ถ้าเกิดจะไปขี้ทีเนี่ยผมต้องเข้าห้องน้ำผู้หญิงเว้ยเพราะว่าห้องน้ำผู้หญิงสะอาด งงว่าห้องน้ำผู้หญิงสะอาดแต่ว่า ในนั้นก็จะมี ซึ่ง ในห้องน้ำอ่ะบางทีมันคนไปอาบน้ำได้ด้วยอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะบางคนเขาไปอาบน้ำตรงนั้นเนื่องจากว่ามัน ไม่ไกลไง เพราะว่าห้องน้ำห้องอาบน้ำอีกที่หนึ่งก็แม่งไกลแล้วห้องอาบน้ำมันกลางแจ้ง <laughs> มีอะไรกั้นนิดหน่อยแล้วมีผ้าม่านปิดแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ มันกลางแจ้งในระดับหนึ่งอ่ะ แล้วผมก็ใช้ห้องน้ำก็ปกติครับผมพอนี้พอผมเริ่มแข็งแรงและเริ่มเดินได้อะไรแล้วได้แล้วเนี่ยผมก็กลับมาแบบ เอ้ย ช่วยชาวบ้านเขาฮะไปช่วยคุณลุงช่วยป้าวัดความดันช่วยหา ของกินนะครับผม หรือว่าลุงคนนั้นต้องการน้ำร้อนหรือเปล่าเรากดน้ำให้อะไรเงี้ยแล้วแต่ครับก็แต่ผมก็ยังเหนื่อยอยู่นะฮะมันไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะก็ยังมีอาการอยู่นะฮะแต่ว่าที่บุษราคำอย่างที่ผมบอกครับมีร้อยพ่อพันแม่ฮะ บาง การ ความเกรงใจบางคนก็ไม่มีนะฮะเนื่องจากว่ามันมีโซนฉันทนาการโซนแบบให้คนมานั่งดูทีวีอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็มีทีวีเครื่องใหญ่ มีลำโพงมีอะไรให้คนก็ จะว่าไงดีอ่ะมันจะมีกลุ่มคนบางคนบางกลุ่มที่ ไม่ควรออกมาจากสังคมของเขา ควรจะอยู่ใน สังคมของเขา ไม่ควรที่จะมาสู่สาธารณชน ควรอยู่แบบกลุ่มของเขาอยู่ในหลืบของสังคม ประมาณนั้นน่ะ แบบ มันคือสถานพยาบาลแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือ มันเปิดเพลงตืดๆอ่ะคุณเข้าใจป่ะเปิดเพลงตืดๆเปิดเพลง สงกรานต์อะไรเงี้ยเปิดเพลงแบบ เปิดเพลงแดนซ์ ตอนประมาณ 9 โมงเช้า ตอนเช้าๆ 7-8 โมงเงี้ย เขาต้องการพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่คนก็มาเปิดตืดๆๆแล้วก็ มาเล่นอะไรกันแบบมันจะมีเบาะ แบ็คบีทนะฮะซึ่ง Bean bag bean bag bean bag ไม่ใช่ back beat bean bag มันจะแบบสามารถนอนแล้วก็มีเม็ดโฟมข้างในอยู่เขาเล่นอะไรกันไม่รู้ตีกันแบบเม็ดโฟมกระจายเต็มไปหมดเลย โอ้โห สุดยอดจริง ไม่รู้เขาคิดอะไรกันอยู่ถึงทำอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาทำอะไรยังไงคิดยังไง คนพวกนี้เอาละครับเราก็มาพูดเรื่องของกินของแต่ละวันที่ผมได้กินก็ ในการกินของเขาก็จะมีช่วงเช้าประมาณ 7 โมง นะแล้วก็ 11 โมงแล้วก็ 4 โมงเย็นนะฮะแต่ถามว่านอกนั้นมีเวลานั้นนอกจากนี้มีของกินไหมก็มีครับก็เขาจะมี คนบางคนก็มาแจกโจ๊กแจกอะไรเงี้ยก็โชคดีกันไปฮะมีแบบโจ๊กสำเร็จรูปของผมวางเต็มไปหมดนะครับ ก็อาหารนะฮะมันก็จะไม่ค่อยมันไม่ซ้ำเท่าไหร่แต่ว่าอาหารจะบอกว่าอาหารดีมากนะฮะ ของชาโมคุงเนี่ยเขาเป็นโรงโฮอะไรนะ hospital นะฮะแต่ว่า ชาโมคุงบอกอิจฉาอาหารของผมมากกว่านะเพราะว่าของชาโมคุงนี่กินแต่ปลาดอลลี่นะฮะ <laughs> ของผมมีอาหารมีแบบหลากหลายนะไม่ว่าเป็น อาหารอ่อนหรืออาหารธรรมดาครับมีแบบ แต่จะบอกว่าตามข่าวที่บุษราคัมที่แบบว่า คนไปตาย อย่างเดียวเลยใครไปก็ไปยังไงก็ตาย ซึ่งจะบอกว่าเอาจริงอ่ะที่เราควรไปบุษราคัมเนี่ย เราควรที่จะ ยังไงดีอ่ะคนที่ ไปที่นั่นน่ะมันต้องดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งเข้าห้องน้ำเองได้ แล้วก็ กินข้าวเองได้ กินยาเองได้ไม่ย่อท้ออะฮะ เนื่องจากว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะ บางคนน่ะเขาท้อเขาไม่อะไรเลย เขาไม่กินข้าว เขาไม่เข้าห้องน้ำคือปล่อยตรงนั้นเลยนะอันนี้คือ แบบปล่อยเละตรงนั้นเลยตรงที่เตียงที่นอนเขาเลย ไม่กินข้าวไม่กินยา ไม่เข้าห้องน้ำไม่อะไรเลยครับ สุดท้าย เขาตายเพราะว่า เขาไม่อะไรเลย จริงๆออกซิเจนก็ไม่ใส่ทำตามที่หมอบอกไม่เลย บางคน ดูแลตัวเองไม่ไหว มันต้องมีญาติบางคนที่ ป่วยเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละโซนก็ยังสามารถที่อย่างเช่นเขาหมอบอกให้ญาติคนนั้นกลับได้แล้วแต่ ไม่กลับก็ได้นะดูคอยมาคอยดูแลญาติคนที่อาการหนักก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็มีนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากในนั้นน่ะผม ก็ เป็นกลางๆนะบอกเลยว่า เจ้าหน้าที่ในนั้นน่ะ ไม่พอจริงๆ คนไม่พอ นะฮะ พยาบาลต่างๆไม่พอบางทีข้อมูลเตียงเงี้ย ก็ ยังไงเขาเรียกว่าข้อมูลไม่ตรงก็มีนะฮะ มันก็เลยทำให้บางอย่างล่าช้าหลายอย่างล่าช้ามาก นะคนไม่พอจิตอาสา ก็มาช่วยบางคนเป็นจิตอาสา ตอนแรกไม่ติด แต่พอช่วยไปช่วยมาเขากลับติดโควิดขึ้นมา ก็มี มันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าเห็นใจบางอย่างและ ควรปรับปรุงในหลายๆอย่างก็มี จริงๆ นะสำหรับบุษราคัมนี้ที่ผมไปนะฮะที่ผมสัมผัสด้วยตัวเองมัน มีทั้งมุมที่แย่ และมุมที่ไม่แย่นะฮะ มุมที่ไม่แย่คือเขาให้ยาเราเขารักษาเราตามอาการจริงๆมีเอ็กซเรย์ตลอดนะครับเขาคอยเอ็กซเรย์ให้เรามีอะไรก็โทรไปหาหมอได้เลยนะครับ โอเคก็ผมก็หายได้ประมาณใช้ประมาณเวลาประมาณ9วัน ในการรักษาตัวอยู่ที่บุษราคัม9วัน นะครับ ก็รวมกับที่บ้านด้วยก็ประมาณรวมแล้วก็ประมาณ ตั้งแต่วันที่9ประมาณ10กว่าวันรวมทั้งหมดพอดีฮะ14วันหายจากโควิด นะฮะผมไป เชื้อลงปอด ระดับหนึ่ง หลังจากผมหายกลับมาอาการผมก็ยังไม่ 100% ยังมีการรับรู้กลิ่นเนี่ยของผมเนี่ยยังไม่เต็มที่ แล้วก็มีอาการเหนื่อยปอดตรงปอด นะฮะ พูด อะไรต่างๆ การทำคลิปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า มันจะกลับไปทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า การพูดของผมเนี่ยมัน ยังโอเคไหมนะก็ดูจากได้จากคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ผมมาเล่าสู่กันฟังนะฮะว่า เป็นยังไงที่บุษราคัมเป็นยังไงผมรักษาโควิดหายแล้วเป็นยังไงบ้างสรุปแล้วผมหายแล้วนะครับน้องๆฮะไม่ต้องพิมพ์นะว่าพี่กิตเป็นโควิดจริงหรือเปล่าเป็นจริงๆนะเป็นจนหายแล้วนะครับ นะ เป็นจนหายเป็นโควิดแล้วนะครับก็กลับมาทำคลิปแล้วก็พยายามตอนนี้ช่วงนี้ก็มีคลิปเก่าๆที่ ให้ทางทีมงานตัดไปให้นะครับก็จะมาทยอยลงนะครับแล้วก็มีคลิปใหม่ๆที่ผมเริ่มถ่ายเอง แล้วก็เริ่มตัดเองแล้วนะครับโอเคส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยช่วยเหลือผมต่างๆในช่วงที่ผมเป็นโควิดด้วยนะครับ